สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Ruby Gillman Teenage Kraken เรื่องราวของ Ruby Gillman เด็กสาววัย 16 ปีที่กำลังมีปัญหาในการปรับตัวเข้ากับสังคมวัยรุ่นนะครับ ก่อนที่รูบี้จะได้ค้นพบครับว่า แท้ที่จริงแล้ว เธอเป็นนักรบคราเคนผู้ปกป้องท้องทะเลจากอันตรายทั้งปวงครับ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยได้ไม่นาน ภัยร้ายครั้งใหม่ก็ได้มาเยือนรูบี้และก็ครอบครัวของเธอ รูบี้จึงต้องยอมรับตัวตนและปกป้องคนที่เธอรักให้ปลอดภัย จากเรื่องเล่าขานและตำนานปรัมปราของอสูรยักษ์คราเคนสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายปลาหมึกที่ถูกนำเสนอในฐานะผู้ร้ายของทุกเรื่องราวมาโดยตลอดนะครับ ถูกนำมาปรับเปลี่ยนมุมมอง เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของการเติบโตของเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Ruby Gillman Teenage Kraken กับการได้เรียนรู้และก็ยอมรับในรากเหง้าของตัวเอง รวมถึงการพลิกโฉมสัตว์ประหลาดยักษ์ให้กลายมาเป็นฮีโร่ผู้ปกป้องมหาสมุทรแทนครับและการพลิกโฉมในครั้งนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวครับ ไม่ว่าจะด้วยตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะครับ Ruby Gillman Teenage Kraken บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองด้วยฟอร์มของภาพยนตร์กำเนิดฮีโร่ครับ เริ่มตั้งแต่การสร้างตัวละครหลักอย่างรูบี้ให้เป็นคนที่มีปัญหาและก็ไม่ได้รับการยอมรับ ก่อนที่เธอจะได้รับพลังพิเศษมาโดยบังเอิญครับทำให้รูบี้ต้องเรียนรู้และก็ควบคุมพลังอันมหาศาลของตัวเธอเองการเล่าเรื่องนั้นควบคู่ไปกับการปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเธอ เพื่อไม่ให้คนรอบข้างนั้นได้รับรู้นะครับ ประกอบร่างด้วยตัวละครแวดล้อมที่หวาดกลัวแล้วก็พร้อมจะตามล่าตัวตนที่แท้จริงของรูบี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า อุปสรรคทุกอย่างที่ตัวละครต้องก้าวผ่านนั้น มันก็ทำให้ภาพยนตร์นั้นมีกลิ่นอายของความเป็น coming of age อยู่ในตัวครับ ก่อนที่ทุกอย่างจะพลิกผันเข้าสู่เส้นทางของการกอบกู้อะไรบางอย่างในช่วงไคลแม็กซ์และการที่อสูรยักษ์คราเคนนั้นถูกมองเป็นวายร้ายในสายตาของผู้ชมมาโดยตลอด ก็คงจะไม่ผิดนะครับหากเราจะเรียกภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเป็นแอนตี้ฮีโร่ครับ ด้วยฟอร์มที่เป็นดังสูตรสำเร็จและก็มีหมุดหมายให้เดินตามอย่างเคร่งครัดทำให้ภาพรวมของ Ruby Gillman Teenage Kraken ออกมาดูกระชับและก็สนุกเพลิดเพลินทีเดียวครับ ภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยมุกตลกที่เรียกเสียงหัวเราะตามสไตล์แอนิเมชันที่เราคุ้นเคย อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ งานด้านภาพของเรื่องครับเนื่องจากภาพยนตร์นั้นต้องเผชิญกับโจทย์สุดท้าทายในการออกแบบตัวละคร ซึ่งก็คือการหาตรงกลางระหว่างสัตว์ประหลาดในตำนานที่น่าเกลียดน่ากลัว กับการเป็นตัวละครนำที่น่ารักน่าเอ็นดูในแอนิเมชันสำหรับเด็กครับ ซึ่งภาพยนตร์เนี่ยสามารถทำจุดนี้ได้สำเร็จนะครับ โดยเฉพาะกับโมเมนต์ที่คราเคนทุกคนนั้นเปล่งแสงพร้อมกันใต้มหาสมุทร มันนับเป็นภาพที่สวยงามจับใจจริงๆครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังทำการสะท้อนภาพความคิดของเด็กรุ่นใหม่ได้อย่างน่าสนใจนะครับผ่านภาวะที่ตัวละครนั้นต้องเผชิญกับความเครียดและก็แรงกดดันจากสังคมอย่างมหาศาลจนทำให้ทุกสิ่งตรงหน้านั้นพร่าเลือนสับสนและก็จับต้นชนปลายไม่ได้ครับ ด้วยความเป็นแอนิเมชันสำหรับเด็กแล้วนะครับ Ruby Gillman Teenage Kraken ก็ได้ฝากแง่คิดดีๆเอาไว้มากมายให้กับผู้ชมครับชัดเจนที่สุดก็คือคราเคนนั้นถูกผู้คนเนี่ยตัดสินว่าเป็นอสูรกายตัวร้ายแห่งท้องทะเลจากตำนานและก็เรื่องเล่าที่ถูกบอกต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณครับซึ่งมันก็เป็นภาพสะท้อนนะครับของการมองผู้อื่นเฉพาะภายนอกหรือว่าเรื่องราวที่เราได้รับฟังมาเท่านั้นครับนอกจากนี้หากมองเจาะจงไปยังตัวละครหลักอย่างรูบี้ผู้ชมก็จะพบได้ถึงเรื่องราวของการค้นหาพื้นที่ที่เหมาะกับเราบนโลกใบนี้รวมไปถึงความสัมพันธ์ภายในครอบครัวและการยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเองครับอย่างไรก็ตามแม้ว่าทุกประเด็นข้างต้นนั้นจะถูกแตะเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้นแต่มันก็ยังพอมีน้ำหนักที่ทำให้ผู้ชมนั้นสัมผัสได้ในตอนจบของเรื่องครับ บทภาพยนตร์ของ Ruby Gillman Teenage Kraken ก็ยังมีช่องโหว่ให้เห็นอยู่บ้างนะครับโดยหลักก็คือเมื่อตัวหนังเนี่ยเลือกจะเดินตามสูตรสำเร็จมากจนเกินไปทุกอย่างของภาพยนตร์จึงไม่มีอะไรที่มันยากเกินคาดเดาครับนอกจากนี้ภาพยนตร์ยังเลือกจะเปิดเรื่องราวด้วยความโรแมนติกของวัยรุ่น high school ซึ่งเป็น part ที่ทำงานกับผู้ชมได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ตัวหนังก็กลับเลือกจะไปโฟกัสภาพที่ใหญ่กว่าอย่างการฝึกฝนและก็ควบคุมพลังของรูบี้นั่นทำให้ part โรแมนติกของเรื่องนั้นถูกละเลยและก็ถูกลืมไปอย่างสิ้นเชิงนะครับแม้ว่าจะมาขมวดเรื่องราวทั้งหมดในตอนท้ายแต่การละทิ้งเรื่องราวเอาไว้นานเกินไปก็ทำให้ทุกอย่างนั้นขาดน้ำหนักในการบอกเล่าครับในขณะเดียวกันผมก็เชื่อนะครับว่าหากใครที่ได้รับชมตัวอย่างของภาพยนตร์แล้วก็น่าจะเฝ้ารอการปรากฏตัวของตัวละครอย่างเชลซีนางเงือกสาวที่ดูจะคล้ายกับเป็นการล้อเลียนตัวละครอย่างแอเรียลของภาพยนตร์เรื่อง The Little Mermaid นะครับแต่เรื่องราวทั้งหมดของภาพยนตร์นั้นมันก็ไม่ได้จิกกัดได้เจ็บแสบมากพอครับและมันก็ดูจะเป็นความบังเอิญมากกว่าที่ตัวหนังนั้นปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ออกมาในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันครับ โดยสรุปแล้วภาพยนตร์เรื่อง Ruby Gillman Teenage Kraken เป็นแอนิเมชันที่หยิบเอาตำนานปรัมปรามาบิดไปสู่ทิศทางการเล่าเรื่องแบบใหม่นะครับแล้วก็ครอบด้วยฟอร์มของภาพยนตร์กำเนิดฮีโร่ผ่านงานด้านภาพที่สวยงามพร้อมด้วยแง่คิดดีๆมากมายครับทั้งการค้นหาตัวตนความผูกพันของครอบครัวและการยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเรียกได้ว่าเป็นแอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งครับที่ควรค่าแก่การตีตั๋วไปรับชมพร้อมกันทั้งครอบครัวครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญบางส่วนของภาพยนตร์นะครับหากใครยังไม่ได้รับชมสามารถข้ามไปก่อนได้ครับและประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Ruby Gillman Teenage Kraken ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความเจ็บปวดภายในครอบครัวที่ถูกส่งต่อกันแบบรุ่นสู่รุ่น แม้ว่าเรื่องราวโดยรวมของภาพยนตร์นั้นจะเกี่ยวข้องกับการค้นพบพลังพิเศษ การยอมรับตัวตน และเส้นทางสู่การเป็นฮีโร่ของรูบี้นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมสนใจเป็นอย่างมากก็คือ สายใยภายในครอบครัวของรูบี้ที่ถูกผูกโยงเข้าหากันด้วยความรักและความเจ็บปวดครับ ซึ่งไม่เพียงแต่เรื่องราวของรูบี้กับอากาธาผู้เป็นแม่เท่านั้น หากแต่มันยังร้อยเรียงไปจนถึงอากาธากับแม่ของเธอด้วยเช่นกันนะครับ และทุกอย่างเนี่ยมันก็ถูกส่งต่อกันอย่างมีนัยยะสำคัญมากๆครับ เริ่มต้นจากตัวละครที่อยู่ตรงกลางระหว่าง2 เจเนเรชันอย่างอากาธาสุดยอดนักรบคราเคนผู้เคยกอบกู้มหาสมุทรจากสงครามครั้งใหญ่มาแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่ตัวเธอเองนั้นถูกใช้เป็นเครื่องมือของศึกสงครามครั้งนั้นทำให้เธอเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกับแม่ของตัวเองครับ ในขณะที่ความขัดแย้งระหว่างเผ่าพันธุ์นั้น ก็ดูจะไม่มีทีท่าว่าจะจบลงเลยนะครับ นั่นจึงทำให้อากาธาตัดสินใจย้ายถิ่นฐานจากมหาสมุทรขึ้นมาบนแผ่นดิน และก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์ครับ เหตุผลหลักก็เพื่อจะปกป้องรูบี้รวมไปถึงทุกคนในครอบครัวนั้นให้ปลอดภัยจากศึกสงครามใต้ทะเลนั่นเองครับ แต่สิ่งเดียวที่อากาธาทำผิดพลาดก็คือ การปิดบังความจริงทั้งหมดกับรูบี้ และก็สั่งห้ามไม่ให้เธอเนี่ยเข้าใกล้กับมหาสมุทรแทนครับ แต่ใช่ว่าการกระทำครั้งนั้นของอากาธาจะส่งผลดีเสมอไปนะครับ เพราะว่าเมื่อรูบี้เริ่มเติบโตเป็นวัยรุ่น และกำลังตามหาคำตอบของทุกอย่างในชีวิตของเธอ รูบี้ได้ค้นพบความจริงโดยบังเอิญครับว่า ตัวเธอเองนั้นเป็นอสูรกายยักษ์จากใต้ท้องทะเลอย่างคราเคน และพื้นดินนั้นก็ไม่ใช่พื้นที่สำหรับเธอเลยครับ นั่นจึงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรูบี้กับแม่ เกิดช่องว่างขึ้นมาเพราะคำโกหกครับ รูบี้จึงตัดสินใจดำดิ่งสู่ก้นมหาสมุทรเพื่อตามหารากเหง้าของตัวเธอเอง นั่นทำให้เธอได้พบกับคุณยายของเธอ ซึ่งเป็นถึงราชินีของคาบสมุทรทั้ง7และรูบี้เองเนี่ยก็ถูกคาดหวังให้มาเป็นผู้ครองบัลลังก์คนต่อไปครับ เมื่อรู้ได้ดังนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างรูบี้กับอากาธาก็ยิ่งย่ำแย่ เช่นเดียวกันกับความโกรธที่มากขึ้นของอากาธาที่มีต่อแม่ของเธอเองครับ ก่อนที่ตัวหนังจะบอกกับผู้ชมอย่างชัดเจนนะครับว่าทุกครอบครัวนั้นล้วนมีปัญหามากน้อยด้วยกันทั้งสิ้นครับ และความเจ็บปวดนั้นก็ล้วนสร้างรอยแผลให้กับคนทุกรุ่น ไม่ว่าจะด้วยตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะครับ หากแต่ทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือ การหันหน้าคุยกันอย่างตรงไปตรงมา และการพูดความจริงต่อกันอย่างจริงใจครับ เพราะว่าทุกตัวละครนั้นล้วนแล้วแต่ปรารถนาดีต่อกันทั้งสิ้น จนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นดูเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะครับ และที่สำคัญก็คือ เมื่อครอบครัวทุกรุ่นนั้นสามารถรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ ไม่ว่าอุปสรรคตรงหน้าจะใหญ่ขนาดไหนก็ตาม แต่ครอบครัวก็จะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ร่วมกันเสมอ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับแม้ว่าไอเดียตั้งต้นที่ว่าด้วยการบิดตำนานของอสูรคราเคนให้กลายมาเป็นตัวเอกของเรื่องเนี่ยมันจะฟังดูน่าสนใจมากๆนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วตัวหนังเนี่ยกลับเลือกเดินตามสูตรสำเร็จมากเกินไปครับโดยเฉพาะกับการนำเอาฟอร์มของภาพยนตร์กำเนิดฮีโร่มาเป็น pattern ในการเล่าเรื่องนั่นทำให้ทุกอย่างของเรื่องเนี่ยดูขาดความสดใหม่และก็คาดเดาได้ง่ายแม้ว่าจะมีจุดตั้งต้นที่น่าสนใจมากก็ตามครับ ขยับมาต่อกันที่งานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับงานด้านภาพของภาพยนตร์นั้นนับว่าเจอกับโจทย์ที่ท้าทายมากๆนะครับโดยเฉพาะกับการออกแบบสัตว์ประหลาดยักษ์อย่างคราเคนให้มันออกมาดูสวยงามน่ารักและก็เหมาะกับแอนิเมชันสำหรับเด็กครับซึ่งตัวหนังเนี่ยสามารถแก้ไขโจทย์ข้อนั้นได้สำเร็จนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วงานสร้างของภาพยนตร์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีตามมาตรฐานและไม่ได้มีอะไรที่พิเศษหรือว่าน่าจดจำครับ ขยับมาต่อกันที่นักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับทีมผู้ให้เสียงทุกคนของภาพยนตร์นั้นทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีนำโดยลาน่าคอนดอร์ในบทของรูบี้ที่สามารถถ่ายทอดความว้าวุ่นสับสนของตัวละครออกมาได้อย่างน่าเชื่อถือนะครับเช่นเดียวกันกับนักแสดงคุณภาพอย่างโทนี่คอลเลตในบทของอากาธาหรือว่าแม่ของรูบี้นั่นเองครับน้ำเสียงของเธอนั้นสามารถมอบความอบอุ่นให้กับเรื่องราวได้อย่างยอดเยี่ยมและทำให้ผู้ชมนั้นเชื่อได้เลยครับว่าเราเนี่ยสามารถพูดทุกอย่างกับเธอได้อย่างเปิดอกจริงๆครับขณะที่เจนฟอนด้าในบทของคุณยายและก็ราชินีของคาบสมุทรทั้ง7ก็รับหน้าที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับเรื่องราวได้ไม่เลวเช่นกันครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับตัวหนังมาพร้อมกับข้อคิดดีๆเยอะมากมายนะครับทั้งการสะท้อนปัญหาภายในครอบครัวความ coming of age การยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเองหรือกระทั่งการดิ้นรนหาที่ยืนในสังคมครับแต่ทุกประเด็นเหล่านั้นเนี่ยมันถูกเล่าออกมาอย่างผิวเผินและตัวละครก็แทบจะไม่ได้ผ่านอุปสรรคอะไรที่มันยากเย็นจนเกินไปนักนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะว่าตัวหนังเนี่ยเป็นแอนิเมชันที่เน้นการเข้าถึงทุกคนในครอบครัวและก็มุ่งเน้นในการขายความบันเทิงเป็นหลักครับส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับด้วยความสูตรสำเร็จที่ตัวหนังครอบเอาไว้ทำให้หนังเนี่ยไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางและก็เดินไปยังเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจนมากๆนะครับผลลัพธ์ก็คือมันเป็นแอนิเมชันที่ดูได้อย่างสนุกเพลิดเพลินมีทั้งมุกตลกและก็เสียงหัวเราะอยู่เป็นระยะแต่น่าเสียดายครับที่ part ความโรแมนติกของเรื่องเนี่ยมันถูกวางเอาไว้ให้เป็นรสชาติสำคัญของภาพยนตร์เลยนะครับแต่มันกลับถูกละเลยและก็ทอดทิ้งไปอย่างสิ้นเชิงโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าตัวหนังใส่ใจกับ part ความสัมพันธ์นี้มากขึ้นมันก็น่าจะทำให้ภาพรวมของภาพยนตร์นั้นออกมาดูกลมกล่อมมากกว่านี้ครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Ruby Gillman Teenage Kraken ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 6.6 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Ruby Gillman Teenage Kraken นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับ หากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ